สวัสดีครับอยู่กับร้านเหอวนชิบหายไว้วอดครับผม วันนี้ผมมี เหดีๆมานำเสนอขายนะครับท่านผู้ชม ผืนนี้นะครับเป็นเหเอ็น ใช้งานมาแล้ว ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ลูกค้าจองแล้วนะครับ หวานไม่ค่อยดีครับนี่ ผมมีเหเผากับเหดองนะครับ พี่ใหญ่กดเหลงมาให้ผมหน่อย เอาเอาผืนนี้มาให้ลูกค้าดูหน่อย
รุ่น limited นะดูรุ่น limited
นี่เดี๋ยวให้พี่ใหญ่ลงเอามาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นแหของ ช่างอาครับผม พอดีเป็นแหที่ทำใหม่ล่าสุดเลยครับผม เป็นตัวใหม่ครับ คือตรงนี้มันขาดนิดหน่อยครับเนี่ย ก็เลยมัดไว้ครับ
อ่านฉีกจอ
หวานฉีดจอมทีนี้คือมันแตกเยอะไงครับมันแตกเยอะช่างเขาเอามัดเป็นปมๆไว้เพื่อไม่ให้มันแตกเยอะครับ ฝีมือครับช่างฝีมือตัวนี้มันจะเป็นแหเพลาครับ ขึ้นเพลาก็ค่อนข้างลึกพอสมควรครับ นี่ครับ เนื้อเหนียว หวานสบายครับ รูขาดไม่เยอะครับผมนี่ ที่มัดเพราะอะไรครับเราเรามัดมันเป็นแก้เคล็ดนะครับจะมัดเยอะหน่อยนิดนึงครับ อันนี้ ขาดนิดหน่อยครับผม ชุนได้ไหมพี่อันอันนี้ชุนได้สบายเนาะ
ได้สบายครับ
อ่าชุนได้สบายครับผม นี่ครับ ครับผืนนี้เปิดเปิดเท่าไหร่พี่ หกพันห้าไหม
ห้า
หกพันห้าพี่ไม่แพงครับ
รุ่น limited
รุ่น limited นะครับผืนนี้หกพันห้าครับผืนนี้
สั่งจอง
กว่าจะทำได้ใช้เวลาปีครึ่งนะครับผืนนี้ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูผืนต่อไปครับพี่ใหญ่เอาผืนต่อไปลงมาให้ลูกค้าดูหน่อย ไม่ต้องแย่งกันนะครับผม ได้ทุกคนครับ เดี๋ยวมาดูผืนต่อไปกันนะครับ
ผืนนี้เห็นว่าติดจองนะผืนนะ
มาดูผืนต่อไปนะครับ ก็ตัวนี้ เป็นได้
คือหก
เป็นได้รังหกครับผมอย่างดีเลยครับผมก็จะมี รูไม่ไม่ใช่เป็นรูขาดนะครับมันเป็นแบบรูเอาไว้ปลาเข้าครับเนี่ย
หกสี่เซน
รังหกสี่เซนตัวนี้จะเป็นแหดองนะครับรุ่นนี้ limited เลยครับเพิ่งแกะออกมาจากกล่องนะครับผม
ทางเข้าปลาเยอะมาก
นี่ครับ ขาดนิดหน่อยครับ ช่างกินได้ครับ ผืนนี้เจ้าของไม่อยู่แล้วนะครับผมพอดีเขาฝากขายครับ เขาลงไปมุด นี่ครับขาดนิดหน่อยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดึงขาดเท่าไหร่อ๋อนี่นี่นี่ ขาดสองรูครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ ขาดแค่สองรู เดี๋ยว ตัวนี้เราเปิดอยู่เท่าไหร่พี่ใหญ่
หมื่นสอง
หมื่นสองครับ หมื่นสองครับ ราคาถือว่ากันเองนะครับ ราคากันเอง จูนได้ครับ
ทำได้ สภาพนี้ทำได้
จูนได้ครับผม ตัวนี้ใช้เวลาทำนานไหมเนี่ยพี่
สามปีกว่า
สามปีกว่า
เปิดกูเลย
สามปีกว่าครับ เปิดกูเลยครับ อันนี้หว่านแค่ทีเดียวครับ ทีเดียวทดลองทีเดียว คือหว่านปีที่แล้วครับ เพิ่งจะเอาขึ้นมาครับ ตอนน้ำลด ตอนนั้นน้ำมันแรงครับ ขี้เกียจลงไปเอา โอเคครับ สนใจ inbox มาได้นะครับผม ขาดแค่สองรูครับ นี่ครับ